แจ้งข่าวดีผู้สูงอายุได้เฮทั่วประเทศผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เตรียมความพร้อมนะคะในการลงทะเบียนและที่สำคัญคนที่ได้รับสิทธิ์รายเก่าค่ะยังคงได้รับสิทธิ์อย่างต่อเนื่องนะคะเพิ่มเติมอีกสองเดือนด้วยวงเงินรวมกันสูงสุด สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทส่วนรายละเอียดจะเป็นแบบไหนเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามตารางการจ่ายเงินผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเฮพร้อมกันทั่วประเทศค่ะเริ่มการจ่ายเงินตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมหนึ่งกันยายนและหนึ่งตุลาคมสามเดือนนี้เฮรับเงินพร้อมกันทั่วประเทศส่วนรายละเอียดจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปตามค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะอัปเดตตารางการจ่ายเงินในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะในวันที่หนึ่งสิงหาคมด้วยวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือนและการเพิ่มกรอบวงเงินในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อจะไปเริ่มในเดือนกันยายนในวันที่หนึ่งกันยายนแล้วก็หนึ่งตุลาคมนะคะในส่วนของคนที่ได้รับสิทธิ์เก่ายังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมค่ะและในส่วนของการจ่ายเงินส่วนลดค่าการหุงต้มรถบขส คสบก เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส นะคะห้าร้อยบาทต่อเดือนยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมโดยวงเงินในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ใช้ซื้อสินค้าแล้วก็ใช้บริการเท่านั้นค่ะตามมาด้วยวันที่สิบห้าสิงหาคมนะคะเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพให้กับผู้สูงอายุในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิม ห้าสิบ บาทถึงหนึ่งร้อยบาทแล้วก็วันที่สิบแปดสิงหาคมเป็นเงินคืนค่าไฟฟ้าแล้วก็เงินคืนค่าน้ำประปาค่ะรวมไปถึงวันที่ยี่สิบสองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะเป็นเงินคืนเงินเพิ่มเบี้ยความพิการสองร้อยบาทต่อเดือนสำหรับผู้พิการที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะส่วนการรับสิทธิ์นะคะวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคนะคะรายเก่าทั่วประเทศยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมค่ะในเดือนสิงหาคมแล้วก็เดือนกันยายนนะคะซึ่งเดือนกันยายนจะเริ่มรับเงินเพิ่มกำลังซื้อหรือว่าเงินพิเศษเพิ่มเติมเข้ามาอีกสองร้อยบาทรวมกับวงเงินรูดซื้อสินค้านะคะอุปโภคบริโภคเป็นสี่ร้อยถึงห้าร้อยบาทแต่วันที่สิบห้าสิงหาคมค่ะที่จะถึงนี้คนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งรายเก่ารายใหม่เช็คสิทธิ์นะคะในการรับเงินและเตรียมความพร้อมในการลงทะเบียนรอบใหม่ทุกรายนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะคุณผู้ชมตารางการจ่ายเงินในเดือนสิงหาคมเดือนกันยายนและเดือนตุลาคมค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ